พระสงฆ์หนึ่งในเสาหลักของพระพุทธศาสนาอันประกอบด้วย พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ แม้การเกิดแก่เจ็บตายจะเป็นธรรมดาของโลก ที่ไม่ว่าใครก็ไม่อาจหนีพ้นสัจธรรมอันเป็นความจริงข้อนี้ไปได้ แม้แต่บุคคลที่ได้ชื่อว่าเป็นนักบวชหรือพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ตามคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุคคลทั่วไปหรือฆราวาสยามเจ็บป่วยยังพอมีสถานที่รองรับดูแล รักษาไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหรือครอบครัว แต่สำหรับพระสงฆ์แล้ว ยามอาพาธเจ็บป่วย โดยเฉพาะเมื่อเป็นการเจ็บป่วยในระยะสุดท้าย กลับหามีผู้ใดให้การอุปถากดูแลไม่ กุฏิชีวาภิบาล คือคำตอบของการดูแลพระภิกษุสงฆ์ยามเจ็บป่วยในระยะสุดท้าย เป็นการดูแลแบบประคับประคอง หรือที่เรียกว่า palliative care การอุปถากดูแลภิกษุสงฆ์ในระยะสุดท้ายนั้น อาจไม่เหมือนการดูแลโดยทั่วไปในโรงพยาบาล ไม่ใช่ hospital service แต่เน้น temple care services กระทรวงสาธารณสุขประกาศให้มีกุฏิชีวาภิบาลในทุกเขตสุขภาพ เป็นนโยบายเร่งด่วนภายใน หนึ่งร้อย วัน เพื่อให้เกิดต้นแบบในการดูแลพระภิกษุสงฆ์ในระยะสุดท้าย ซึ่งมีมากกว่า เก้าพันหกร้อย รูปทั่วประเทศ การอบรมพระคิลานุปัฏฐาก หรือผู้อุปถากพระสงฆ์ในชุมชนแห่งสังฆะ เป็นจุดเริ่มต้นที่กระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินการ โดยมีการออกแบบหลักสูตรฝึกอบรม ให้สอดคล้องกับหลักพระธรรมวินัยในพระพุทธศาสนา โดยได้จัดทำหลักสูตรถวายความรู้แก่พระคิลานุปัฏฐาก หนึ่งร้อยสี่สิบ ชั่วโมง ประกอบด้วยภาคทฤษฎี สามสิบห้า ชั่วโมง และภาคปฏิบัติในโรงพยาบาล หนึ่งร้อยห้า ชั่วโมง เพื่อให้พระคิลานุปัฏฐากทุกรูป สามารถนำความรู้ที่ได้รับการถวายการอบรมไปแล้ว ไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง เหมาะสม สมควรแก่สมณเพศ ปัจจุบันกระทรวงสาธารณสุขได้จัดอบรมถวายความรู้แก่พระคิลานุปัฏฐากทั่วประเทศ ตามหลักสูตรของกรมอนามัย สถาบันพระบรมราชชนกและกรมการแพทย์แล้วกว่า สี่พัน รูป และมีการจัดตั้งกุฏิชีวาภิบาลทุกเขตสุขภาพ เพื่อถวายการดูแลพระภิกษุสงฆ์อาพาธระยะสุดท้ายให้ครอบคลุมทั่วถึง ทั้งยังได้จัดทำความร่วมมือกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ในการขับเคลื่อนงานตามหลักธรรมนูญ สุขภาพพระสงฆ์แห่งชาติ มุ่งเน้นธรรมมัคคาสู่ระบบสุขภาพที่สมดุล ซึ่งได้รับความเห็นชอบจากมติมหาเถระสมาคม โดยมีการดำเนินงานภายใต้ความร่วมมือ แปด โครงการสำคัญ เพื่อสนับสนุนนโยบายรัฐบาล และกระทรวงสาธารณสุข พร้อมจัดสร้างพระพุทธรูปปางพยาบาลภิกษุไข้ไว้เป็นที่สักการะแห่งขวัญกำลังใจในทุกสถานบริการสาธารณสุข และกุฏิชีวาภิบาลทั่วประเทศ และน้อมนำคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สู่การปฏิบัติที่ว่า โยภิกขเวมังอุปถะเหยะ โสคิลานังอุปถะเหยะ ผู้ใดปรารถนาจะอุปถากเราตถาคต ผู้นั้นพึงรักษาภิกษุป่วยไข้เถิด สุขภาพคนไทย เพื่อสุขภาพประเทศไทย